สวัสดีทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2ที่เรามาเล่น Free Fire แบบพูดเอานะ คือแบบ โอ้ย ก็คือ เดี๋ยวคน เรายิงก่อน โอ้ยใครดอดโอ้ยใครดอด น่าจะตึงนะ ตีนี่น่าจะตึงนะ โอ้โห ไม่ตึงไม่เหลือ ยิงทีนึงเลือดลดหลอด ปัญญาก่อน แล้วเราจะถอยไปตั้งหลักก่อนนะ จะรอดหรือเปล่า เราจะรอดไหมทุกคน โอ้โห ไม่รอดแน่นอนเลย ว่าแล้ว ว่าเราไม่รอด โอ้ย เพื่อนดาว3คนเลย เหลือคนนึง เอ้า เพื่อนอีกคนนึงก็เลือดเหลือ1ว่างั้น ตานี้เราจะรอดไหมทุกคน ไม่รอดไม่รู้ เอาเสียงเพลงมาก่อนละกัน เกลียดพูด ย่อยยับไปที ย่อยยับไป ย่อยยับไม่เป็นไรนะ เพื่อนเอาใหม่เพื่อน ถึงเราจะย่อยยับ ถึงเราจะย่อยยับแต่เราก็ยังมี เหี้ยอะไรวะลืม ว่าจะพูดอะไรก็ลืมไปแล้ว เราก็ยังมีอะไรนะเขาเรียกว่า ลืมอ่ะ ยังมีความหวังอยู่ ยังเหลือตา ตานี้เราอาจจะชนะได้ หรือว่าอาจจะแพ้ มีคนมาละ เดี๋ยวเราจะซ่อนลงไปข้างล่าง ว้าย มีคนยิง พันยาก่อนละกัน พันยา ยิง มันเสียก โอ้โห มันเสียกลากหัวเราอ่ะทุกคนเจ็บมากเลย เรามาดูเพื่อน เดี๋ยวเราจะตัดก่อนนะ
She all about the cloud, real imposter, lost her. She slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, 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 real imposter, lost her. She slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody
โอเค ตานี้แหละ ฉันจะไม่ยอม ฉันจะเล่นทอมสัน <laughs> แกรู้จัก ชื่อฉันน้อยกันไปแล้ว ชื่อ Free Fire ของฉันนี่เป็นชื่อแบบมงคลเลยนะ อย่ามาแบบ โอเค ขึ้นข้างบนไปเลยละกัน ฉันเผื่อจะมีคนขึ้นข้างบนเหมือนเราเราจะแบบลากหัวง่ายมากเลยมุมเนี้ย ถ้ามีคนสวนมา ยังไงว่าแล้ว ยิงเข้าไป หัวแตก แตกหนึ่ง สวย พี่สวย ถ้าไปอย่างนี้แล้วมีคนโผล่มานี่ คือแบบ อันนี้นะ อ๋อว่าแล้ว คือเดาเลยไม่ผิดตาที่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ เลียดเกียบไม่รอดเลือดเรา ยา อันนี้เราไม่ได้สร้างห้องนั้นเล่นเลย แบบบางคนแบบไม่เชื่ออะไรว่าเราสร้างห้อง มีคนดาว แต่เราไม่ช่วยเพื่อนเลย <laughs> พี่เพื่อนอีกคนนึงช่วยเลยเพื่อนหน่อย โอ้ย ทางไหนยิง ทำให้เลือดฉันเหลือหน่อยเลย ดูสิ ยาสักกระป๋องข้าก็ไม่มี ระเบิดก็เก็บไม่ทัน อะไรก็เก็บไม่ทัน เพื่อนแม่งเอาไปหมดเลย ตอนนี้รอดไหมวะ โอ้ยอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง น่าจะอยู่ข้างล่างแน่นอนเลย หรืออยู่ข้างบน ไม่รู้ว่ะ ลองดูไปเรื่อยๆ น่าอยู่ข้างล่างแหละ เอ้าอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน อ้าว ลัดคิวใครไม่รู้ ที่รู้ได้คิว ชนะไปดิ อย่าโฟกัสชื่อเรานะทุกคน ชื่อเรามันอับปีมาก เราจะเล่นซองควางกับทอมสันนะวะ เราต้องเปลี่ยนที่นั่งเล่นอีกแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราไป <laughs> เมื่อกี้นี้เราเล่นอยู่ที่บ้านแล้วแบบเสียงดังกันโคตรมากเลย คือแบบ แม่ก็เสียงดัง พี่ก็เสียงดัง เราก็ต้องย้ายมานั่งเล่นในห้องน้ำทุกคน <laughs> ก็ขออภัยด้วยเสียง ห้องน้ำเราเป็นแบบเสียงไม่ถูกอ่ะ เสียงมันไม่ก้องไง มันอยู่คนละตัวกับบ้าน เดี๋ยวเราจะดักศัตรูอยู่บนนี้นะทุกคน ดูสิใครจะขึ้นบันไดมาไหม ไม่มี โอ้ย ข้างบน ข้างบน โอ้โห ไอ้วอลตั้งสองลูก ตั้งเป็นสองระดับเลย ตั้งสองลูกเลยหมดเลย เอา เพื่อนดาวอยู่ข้างหลัง เจ็บปะน่ะ เลยถอย เจ็บเลยถอย เอามา มา มีคนมา โอ้ย ดีนะมีหมอคง เอ้า ทางไหนยิงอ่ะ อ๋อ ข้างบน ข้างบนยิง อ๋อ ชนะ ชนะเฉย ตอนนี้เราไม่ได้แบกเพื่อน <laughs> เมื่อกี้นี่สายอัดตัวครับ วันนี้เราก็เล่นปืนเหมือนเดิมนะ เล่นปืน ทอมสันกับซองควง ไม่มีใครให้เห็ดเลยเหรอ ขาดเห็ดหนึ่ง แต่ไม่ซื้อหรอกเปลี่ยนตังค์นะเผื่อตานี้เราแพ้ไงไม่มีตังค์ซื้อปืนตาหน้า ตอนนี้ 3-1 นะ น่าจะเดือดอยู่นะทีมนั้นนะ เพราะว่าแบบ เฮ้ย กูจะแพ้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยปาระเบิดมา วิ่งไม่ทัน เกงรัดเลยวิ่งไม่ทัน <laughs> กางเกงรัดตูดวิ่งไม่ทัน <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณเพื่อให้เพื่อนมาช่วยเรานะ จะมีใครมาช่วยหรือเปล่า ช่วยด้วย เดี๋ยวดูช่วยเราหน่อยสิ เอาเบอร์สี่ เบอร์สี่จะมา เบอร์สี่จะมา ขอบคุณครับ ขอบคุณนะที่ชุบ เพราะว่าทุย <laughs> เพราะว่าเราสายชาร์จไง ได้ปืนชาร์จสองกระบอกเลย พูดอะไรก็พูดไม่ชัดเลยอ่ะ ทุกคนอย่าสังเกตนะ เวลาพูดผิดอะไรชอบแบบถุยถุยอะไรเงี้ย ทำไมชอบพูดไม่รู้เหมือนกัน เพื่อน เดี๋ยวเราซ้ำศพให้ ไม่ใช่ซ้ำศพแบบซ้ำกล่องศพนะ ซ้ำแบบพวกที่มันดาวอะ อย่าเข้าใจผิด เป็นไงเราลองสายชาร์จ เอาจังหวะที่พันยาเลย เอ้ย โอ้ชนะเฉย คือแบบเก่งมากทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอจบตัวลงไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะทุกคน บ๊ายบาย